สำหรับท่านที่เกิดปีมะเส็งหรือปีงูของจีนนะครับเป็นงูเล็กครับ คนที่เกิดปีมะเส็งถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยมักจะเป็นคนที่ อาฆาตและก็เครียดแค้นมักจะไม่ค่อยลืมเรื่องเก่าแก่ แล้วเฝ้าทรัพย์สมบัติถ้าเป็นผู้หญิงมักจะเป็นคนค่อนข้างตระหนี่คือขี้เหนียวนะครับ แต่ปีมะเส็งในพ.ศ. 2561 นี้ มีดาวเป๋าไป ชื่อมันอาจจะเพี้ยนๆหน่อยครับดาวดวงนี้ทำให้เรื่องสุขภาพของคุณ ไม่ค่อยดีโรคเก่าโรคประจำตัวกำเริบนะครับโดยเฉพาะอาจจะมีโรคปัจจุบันทันด่วนโดยเฉพาะท่านที่อายุ 60 ขึ้นไปแล้วรอบนั้นต้องระวัง มีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ทุกเวลาครับ ดาวบ่วงซิงเข้ามาบั่นทอนสุขภาพซ้อนเป็นสองดวงครับ ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางไปในที่มืดมืดอ่ำๆเปลี่ยวๆอ้างว้างผู้คน หรือในที่ที่คุณคาดคิดว่ามีพูดผีวิญญาณชุกชุม เช่นป่าช้างานศพตำหนักทรง เพราะจะมีวิญญาณหรือสิ่งที่ไม่เป็นมงคลเข้ามาปะทะ เกิดอาการหมั่งซิงหลงหลงลืมลืม จนของมีค่าหายครับลืมในรถแท็กซี่บ้างไปลืมวางไว้ที่ไหนมือถือหายทั้งปีไม่ต่ำกว่า3เครื่องต้องระวังนะครับ ดาวอ่างลวง ส่งผลให้เงินทองที่มีค่าและหามาได้ยากต้องมีเรื่องใช้จ่าย จนเก็บเงินไม่อยู่ ผู้ชายก็มักจะทำตัวเป็นเจ้าบุญทุ่มทั้งที่ไม่มีเงินแต่คุณก็ยังโชคดีครับมีดาวมงคลโคจรเข้ามาในดวงชะตาถึง2ดวงอันแรกคือจีมุย จีมุยเนี่ยส่งผลให้สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายนั้นมีโอกาส ไม่เจอเลยครับถ้าดาวดวงนี้ส่องแสงปั๊บนะครับ สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยหลบหน้าหลบตาเลยครับ ตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้นการงานเจริญรุ่งเรืองอีกทั้งดาวเหล่งเต็กสำคัญครับดาวเหล่งเต็กคือดาวเจ้าที่ครับเป็นดาวสิริมงคลเมตตามหานิยมจึงมักจะมีงานมงคลซ้ำซ้อน แต่งแล้วตัวเองแต่ง เครือญาติแต่งเป็นนิมิตหมายที่ดี จะเพิ่มกำลังคนหรือมีลูกหลานเกิดใหม่และยังส่งผลให้ คุณนั้น มีตำแหน่งหน้าที่การงานอยู่ก้าวเข้าสู่ความสำเร็จทรัพย์สินเงินทองเพิ่มขึ้น อยากรู้มากกว่านี้ไหมครับถ้าคุณอยากรู้มากกว่านี้ไปครับ 7-Eleven และศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วประเทศ เสริมดวงชะตา 2561 ปีนี้ผมแถมเสียมซูให้ลาภด้วยครับ ยังไม่พอครับ ปฏิทินเรื่องงามยามมงคล ทั้งคู่นี้ เลือกวันไหน เลือกออกรถ ขอพรไหว้เจ้าอยู่ในนี้ทั้งหมด 2 เล่ม 49 บาท 7-Eleven และศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วประเทศ แต่ปีนี้คุณครับ เทพที่เข้ามาสู่เรือนชะตาของคุณคือ องค์แป๊ะกงครับ องค์แป๊ะกงจะอำนวยพรให้คุณนั้นมีโชคมีลาภทำอะไรก็ราบรื่น ดาวอัปมงคลจะถอยลงไป ท่านจึงควรพกพาเหรียญมงคล องค์แป๊ะกงเป็นเสมือนเจ้าที่เจ้าทาง คอยปกป้องคุ้มครองดวงชะตา ด้านหลังของเหรียญผมยังมีเหรียญฮะฮ่อและ บวงซือยูอีทำให้มีคนเมตตารักใคร่และเรื่องดีๆก็จะเกิด มีความสุขกันตลอดทั้งปี 2561 นะครับ โชคดีเฮงๆครับ